สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูแจ็คครูแจ็คและก็ครูแซมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงนะครับ
ครับผม ที่นักเรียนได้เรียนไปคลิปก่อนๆนะครับเดี๋ยววันนี้ครูแจ็คกับครูแซมเนี่ยจะมาทวนความรู้เดิมนะครับ
ครับ
ก็คือจะเพิ่มรายละเอียดหรือ ย้ำเนื้อหาที่นักเรียนได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ก็คือเริ่มจากรูปร่างกันเลยรูปร่างครับครูแจ็ครูปร่างคืออะไรครับ
ครับ รูปร่างเนี่ยก็ก็จะหมายถึงเส้นรอบนอกของวัตถุนะครับเช่นเครื่องใช้คนสัตว์ก็จะมีลักษณะเป็นสองมิตินะครับแล้วก็จะมีความกว้างแล้วก็ความยาวครับ
ในลักษณะสามมิตินะครับ
ครับรูปร่างเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ
แล้ว หนึ่งนะครับ
หนึ่ง
รูปร่างธรรมชาติครับเป็นรูปร่างที่เกิดขึ้นใน ที่เราเห็นตามในธรรมชาตินะครับอย่างเช่นคนสัตว์ พืชนะครับเป็นต้นนะครับก็คือเป็นรูปร่างรูปทรงที่ธรรมชาติสร้างขึ้นครับผม
ครับ ครับ
อันที่สองครับครูแจ็ค
ครับอันที่สองก็จะเป็นรูปร่างเลขาคณิตนะครับ
ครับ
ก็จะหมายถึงรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมีโครงสร้างที่แน่นอนเช่นรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมรูปวงกลมรูป
ทรงเลขาคณิตต่างๆนะครับครับผม
ทรงเลขาคณิตต่างๆ
อันที่สามครับครูแจ็ค
ครับอย่างที่สามก็คือรูปร่างอิสระนะครับรูปร่างอิสระเนี่ยก็จะหมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของ ผู้สร้างสรรค์มีโครงสร้างที่ไม่แน่นอนนะครับ
ครับหรือจะเกิดจากธรรมชาติก็มีครับอย่างเช่นพวกน้ำพวกเอ่อพวกควันอ่าก้อนเมฆอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ น้ำ ก้อนเมฆควัน ครับ
นี่คือสำหรับรูปร่างนะครับมีครูเสงกับครูแจ็คยกตัวอย่างให้ต่อไปมาดูกันที่
ครับ รูปทรง
รูปทรงครับเหมือนเหมือนกันเลยครับแต่จะต่างกันนิดนึงเดี๋ยวให้ครูแจ็คอธิบายต่อครับ
เหมือนกัน ครับ รูปรูปทรงเนี่ยก็จะหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่มีลักษณะเป็นสามมิตินะครับ
อ่านี่คือความแตกต่างนะครับรูปร่างก็จะมีสองมิติ
ครับ
รูปทรงก็จะมีลักษณะสามมิติก็คือเพิ่มความหนาเข้าไป
ครับ ครับ
ครับ
ก็จะมี ในส่วนของความกว้าง ความยาวแต่เพิ่มมาก็คือความหนานะครับ
ความหนาความลึกครับ
ความลึกครับ คือจะให้ความรู้สึกเป็นแท่งภายในมีปริมาตรและมีน้ำหนัก ครับ รูปทรงเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นสามประเภทเหมือนกันครับเหมือนกับรูปร่างเลยก็คือรูปทรงธรรมชาติรูปทรงเลขาคณิตแล้วก็รูปทรงอิสระเรามาดูความหมายกันเลยนะครับรูปทรงธรรมชาติเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและมีโครงสร้างที่เป็นไปตามธรรมชาติเช่นรูปทรงของสิ่งของที่มีชีวิตอย่างเช่นคนสัตว์แมลงเป็นต้นนะครับ
กันเลย ต้นไม้อะไรครับโครงสร้างทรงกระบอกอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ ต่อไปรูปทรงเลขาคณิตนะครับก็คือรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์มีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมมีความโค้งมีก้นหอยมีเส้นตรงหยักฟันปลาอะไรพวกนี้นะครับที่อยู่ในทัศนธาตุอย่างเช่นนะครับ สิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือนที่เราเห็น
เสาบ้านเสาไฟฟ้าอะไรได้หมดเลย
ครับที่เราเห็นทั่วไปเลยก็คือพวก ทรงต่างๆโต๊ะเก้าอี้อะไรแบบนี้
อ่า
ก็จะเรียกว่ารูปทรงเลขาคณิตนะครับที่
เกิด
มีความหนาจับเห็นได้รอบด้าน
ครับที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นครับ
ครับ ต่อไปนะครับก็คือรูปทรงอิสระรูปทรงอิสระก็ก็คือรูปทรงที่มีความเป็นอิสระไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวและไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะครับอย่างเช่นสิ่งที่อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ก็คือพวกรองเท้า ปากกาโทรศัพท์เป็นต้นนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสิ่งของพวกนี้มันจะไม่มีลักษณะที่ตายตัวอย่างเช่นโทรศัพท์บางครั้งโทรศัพท์บางเครื่องออกมาเครื่องเล็กบางครั้งออกมาเครื่องใหญ่มันก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ไม่มีความแน่นอน
คือการ การการดีไซน์ที่ต่างกันไปเรื่อยๆครับทำให้เขาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
ครับ ครับ
ก็ความรู้พื้นฐานเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงครับก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ วันนี้ครูแซมกับครูแจ็คก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำอีกครับ
ครับ
จากจากชั่วโมงที่แล้วนักเรียนได้เอาอุปกรณ์ใช่ไหมครูแจ็ค
ใช่ครับ
อุปกรณ์รูปทรงเลขาคณิตเนี่ยครับ
อุปกรณ์ ครับ
อุปกรณ์ที่เราหาได้ตามทั่วไปในบริเวณบ้านของเราเนี่ยมาจัดวางใช่ไหมครูแจ็ค
ครับมาจัดวางให้เกิดเป็นรูปสัตว์
อ่า ใช่มาเกิดรูปสัตว์
ถ้านักเรียนจำกันได้
ครับผม
จำกันได้เพิ่งผ่านมา
อ่าเพิ่งผ่านมาเอง
ครับ
ทีนี้ก็ใช้ใช้แสงส่องผ่านไปที่วัตถุ
ครับ
ทำจัดวางที่เราจัดวางไว้แล้วจนเกิดเป็นรูปสัตว์รูปรูปสัตว์นะครับอ่า
ครับ
วันนี้กิจกรรมใหม่ของเราครูเซนกับครูแจ็คก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกครับก็คือ ให้นักเรียน ใช้อะไรครูแจ็ค
ใช้ร่างกายของตัวเอง
อ่าร่างกายของตัวเอง
โดยโดยการ ทำเป็นรูปสัตว์แล้วก็ให้เห็นทั่วบริเวณร่างกายทั้งตัว
อ่าทั้งตัวเลย
แต่นักเรียนไม่ต้องถอดผ้าอะไรนะครับ ใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิม
ปกติครับ
ปกติครับนักเรียนอย่าเข้าใจผิด
อ่า
ครับ
เอาแสงส่องผ่านตัวเรา
ครับ
ทำท่าทางสัตว์ให้ สะท้อนไปที่กำแพงหรือฝาผนัง
ครับ
ที่มีลักษณะ อ่าเป็นเรียบเป็นเรียบเรียบเนาะเป็นพื้นพื้นลักษณะที่สว่างสว่างที่ทำให้ส่องแสงไปแล้วมันเกิดเงาได้ชัดเจนนะครับ
ครับ สว่าง ครับ
ทำท่าทางอะไรก็ได้แต่ให้เงาออกมาเป็นรูปสัตว์ที่นักเรียนต้องการ
ครับ
ครับผม
โดยโดยวิธีการทำนะครับถ้าเกิดนักเรียนสามารถทำคนเดียวได้นักเรียนก็ทำได้เลยนะครับแต่ถ้านักเรียนอยากจะใช้ตัวช่วยอย่างเช่นผู้ปกครองนักเรียนหรือพี่น้องญาติอะไรแล้ว
ครับผม เข้าไปร่วมทำกิจกรรมหรือเข้าไปร่วมทำเป็นสัตว์ด้วยกันได้เลยครับไม่จำกัดคนเลยกี่คนก็ได้
ครับ ครับ ไม่จำกัดคน ครับ
ครับผม
แต่ให้เกิดเป็นรูปสัตว์
ให้ได้
ครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ที่สำคัญเลยก็คืออะไรครับครูแซม
อย่างแรกที่จะต้องมีเลยครับคือนี่เลยหลอดไฟหรือแสงไฟ
ครับ
นี่ครับเห็นไหมครับ อ่ามันเป็นจุดกำเนิดแสงที่ส่องผ่านตัวเราและทำให้เกิดเงาที่กำแพงนะครับอันดับแรกคือหลอดไฟแต่สำหรับนักเรียนที่ไม่มีหลอดไฟแบบครูแซมก็เหมือนเดิมครับง่ายที่สุดก็คือแฟลชโทรศัพท์เห็นไหมครับนักเรียนสามารถหาได้อยู่แล้วมีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ครับ แฟลช ครับ
ใช้ได้เลย อย่างที่สองครับครูแจ็คอะไรต่อ
ครับอย่างที่สองเลยก็คือ
ตัวเรา
อ๋อ
อ่าตัวเราตัวเราเองครับร่างกายของเราหรือหรือคนที่เราดึงเข้ามาร่วมทำก็คือผู้ปกครองก็ได้เพื่อนๆน้องๆเอามาช่วยกันทำก็ได้ครับ
ตัวเรา ครับ ตัวเราเอง ครับ ครับ
เพื่อเพิ่ม ความสนุกในการทำงาน
ความสนุกครับ
ครับผม สามครูแจ็คพอเรามีมีมีแสงไฟอันดับหนึ่งตัวเราอันดับสองทำไงต่อครับ
สร้างเป็นรูปสัตว์
อ่าทำทำท่าทางต่างๆเลยครับเป็นงูเป็น
ตามท่าทาง ตามท่าทางงูช้าง
แต่อย่าลืมนะครับใช้ทั้งตัวอยู่อ่าใช้ทั้งตัวนะ
ใช้ตั้งตัว ครับ
โอเค
ข้อห้ามเลยก็คือ ห้ามมีเฉพาะแขนห้ามมีเฉพาะขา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 ห้ามมีเฉพาะหัว
อ่า ต้องมีทั้งตัวอยู่
ต้องมีทั้งตัว
ทั้งตัวอยู่ในในในผลงานของนักเรียนนะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดทำแค่มือเนี่ยทำเป็นหมาอะไรเงี้ยครูเซนก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่ความยากมันอยู่ที่เราต้องใช้ทั้งตัวเข้าไปดูเข้าไปอยู่ในภาพ
ครับ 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 ครับเราต้องการให้นักเรียนได้สร้างสรรค์จินตนาการอะไรแบบนี้ครับ
เน้นเน้นเน้น
ครับ
ถึงอ่าไม่เหมือนสัตว์สักทีเดียวแต่ให้มีความคล้ายคลึงให้พอจะให้พอดูออกว่าเป็นสัตว์อะไรก็พอ
ครับใกล้คือ ครับ
ครับผม แล้วก็ ความยากของการบ้านวันนี้นะครับก็คือแทนที่นักเรียนจะสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนถ่ายรูปมาอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
คาบนี้ให้นักเรียนอัดคลิป
อัดคลิปวิดีโอ
อ่าส่งเป็นวิดีโอ
โดย โดยในการอัดคลิปนะครับนักเรียนจะต้อง พูดแนะนำชื่อตัวเองชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจน
อ่า
แล้วอัดคลิปเป็นวิดีโอโดยการตั้งกล้องก็ได้หรือให้ ผู้ปกครองในบ้านก็ได้ที่ช่วยถ่ายช่วยถือให้แล้วก็ให้นักเรียนทำท่าทางสัตว์โดยใช้แสงไฟทำให้เกิดเป็นรูปสัตว์ให้ได้
ช่วยถ่าย ครับผม
ครับนักเรียนก็ส่งมาทางไลน์เหมือนเดิมเลยครับ โดยเป็นวิดีโอเท่านั้นครับข้อห้ามคือจะไม่รับเป็นรูปเป็นรูปภาพแต่
อ่ารูปภาพจะไม่รับครับอยาก
เราจะรับเป็นวิดีโอ
เพื่ออะไรครับเพื่อให้นักเรียนฝึก การกล้าแสดงออกครับ
ครับ
ให้นักเรียนกล้าพูดกล้าแสดงออกผ่านกล้อง
ครับ
ส่งมาให้คุณครูดูบ้างครูดูจะได้รู้ว่าอ๋อกระบวนการทำของนักเรียนเป็นยากครูเซนครูเซนกับครูแจ็คจะได้ไปปรับรูปแบบการสอนใหม่เพิ่มเติมด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับยังดีกว่าเห็นแค่ภาพนิ่งๆบางทีเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ ครับ
ทำเองหรือเปล่าหรือให้ใครช่วยทำหรือเปล่าเนี่ยอันนี้จะได้รู้เลยว่านักเรียนเป็นคนทำเอง
ครับ ครับ
ครับผม
อ่าอีกอย่างนะครับถ้าเกิดนักเรียนได้ อ่าทำเป็นรูปสัตว์แล้วนักเรียนอย่าลืมใส่เสียงให้มันด้วยนะครับสมมุติเป็นช้างนักเรียนก็ต้องใส่ช้างเข้าไปด้วย
อ่า ทำเสียงยังไงแจ็คครูแจ็คช้าง ช้างลง
ว้าว
ครูแจ็คช้างก็ยังวัว เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชม
การสาธิต
การสาธิตกันเลยครับ
ครับ
โอเคครับเราก็มาดูการสาธิต วิธีการทำ เงาให้เกิดเงารูปสัตว์ใช่ไหมครูแจ็คให้ให้ให้อยู่บนกำแพงนะครับโดยใช้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นเป็นตัวกำหนด
เงา ครับ ครับ ครับ
กำหนดให้ให้เกิดเงาบนกำแพงนะครับอย่างแรกที่ต้องที่จะต้องมีเลยก็คือ ไฟครับไฟฉายก็ได้ครับไฟฉายจากโทรศัพท์นะครับ
ไฟ ครับ ใครไม่มีไฟฉายมี ไฟแฟลชใช้ได้นะครับ
ครับ แรกที่จะต้องมีเลยนะครับก็คือนี่เลยครับแฟลชไฟฉายครับที่จะต้องใช้ในการส่อง ร่างของพวกเราเนี่ยครับ
ครับ
ให้ทะลุไปที่กำแพงเห็นไหมครับ มันจะเกิดเงาเห็นไหมครับ แล้วก็สร้างเป็นรูปสัตว์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการสาธิตกันเลย โอเคครับหลังจากนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอการสาธิตการทำรูปร่าง
รูปร่าง
เงาที่เกิดขึ้นที่เป็นรูปสัตว์โดยการใช้ร่างกายของตัวเองเข้าไปประกอบในการสร้างงานนะครับ
ครับ
นักเรียนก็จะเห็นตัวอย่างในการทำแล้วเนาะทีนี้ นักเรียนอย่าลืมถ่ายวิดีโอกันในขณะการทำด้วยนะครับอย่าลืมการส่งงานก็เหมือนเดิมครับให้นักเรียนส่งงานมาทางไลน์ส่งการบ้านมาครูแจ็ค
ครับ ครับ
เหมือนเดิมเลย
โดยไม่ต้องเขียนชื่อไม่ต้องเขียนอะไรนะ
ครับครูเซนจะเข้ากับครูเซนกับครูแจ็คจะเข้าไปดูใน
ในวิดีโอ
ในคลิปวิดีโอที่นักเรียนทำส่งมานะครับ
ครับว่านักเรียนชื่ออะไรครูจะได้ให้คะแนนถูก
ครับผมฝากนักเรียนเข้าไปกด
กดไลค์
กดติดตาม
ครับ
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเซนกับครูแจ็คในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็สถานการณ์โควิดครับครูแจ็คตอนนี้
ครับสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้นเหมือนเดิมครับก็ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนเดิมครับเวลาออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กลับมาถึงก็อาบน้ำ
อาบน้ำบ่อยๆครับเวลาทำหลังจากทำกิจกรรมข้างนอกเสร็จแล้วครับ
อาบน้ำบ่อยๆครับ
ก็ครูเซนกับครูแจ็คครูเซนกับครูแจ็คขอ จบคลิปในการสอนเพียงแค่นี้นะครับค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ